ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแอดมินเพจ Spirit of Surin ที่แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้กับพวกเรา หลังจากนั้นไม่นานพวกเรารวมตัวกัน เกิดเป็นทริปเฉพาะกิจ One Day Tour วันเดียวเที่ยวสุรินทร์ 5 ปราสาท นอกจากช้างและผ้าไหม คุณจะหลงใหลและตกหลุมรัก มนต์เสน่ห์แห่งปราสาทของเมืองสุรินทร์ เช้าตรู่วันหนึ่ง 7 นาฬิกาพวกเรารวมตัวและออกเดินทาง จุดหมายแรกคืออำเภอปราสาท แต่เดี๋ยวก่อน กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง พวกเราจึงแวะฝากท้องมื้อเช้าที่ร้านมาเซินทางออกนอกเมืองพอดี อิ่มแล้ว ก็ออกเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมาย ปราสาทบ้านพลวง อำเภอปราสาท ระหว่างทาง ช่วงระหว่างกม.ที่ 10 มีร้านกาแฟที่สวยงาม คือร้าน 361 361 แต่เช้านี้เรายังไม่แวะนะ รอบหน้ารับรองไม่พลาดแน่ 8:50 น.ถึงเป้าหมาย ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ที่บ้านพลวง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เป็นศาสนสถานขนาดเล็ก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก สร้างตามแบบศิลปะแบบบาปวน สร้างด้วยหินทรายสีขาวบนฐานศิลาแลง ล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยู
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ปราสาทสังสินชัยค่ะ
ตำบลบ้านจารย์
อำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นู่นไง
10:15 น.ถึงเป้าหมายที่ 2 ปราสาทสังสินชัย หรือปราสาทบ้านจารย์ ลักษณะเป็นปราสาทองค์เดียวค่อนข้างใหญ่ แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้ 12 ตั้งอยู่บนฐานสูงสลักเป็นลายพวงมาลัย ประกอบด้วยลายใบไม้ม้วนและเทพพนม ตรงกลางสลักเป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ แนวทับหลังตอนบนเป็นภาพเทพพนมในซุ้มเรือนแก้ว 10 ซุ้มเรียงกัน จัดเป็นทับหลังที่สวยงามอีกชิ้นหนึ่ง ระหว่างทางที่จะไปปราสาทต่อไป พวกเราได้แวะไปชม ญารีน่าปาร์ค บ้านตาโมม ตำบลสกาด อำเภอสังขะ บอกได้เลยว่า อลังการงานสร้างกลางทุ่งนา คุณจะตื่นตาตื่นใจกับหุ่นยักษ์ไดโนเสาร์และหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ อย่าลืมแวะ ดื่มกาแฟและทานอาหาร ถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมต่างๆภายในญารีน่าปาร์คได้อย่างเพลิดเพลิน
ญารีน่าปาร์คยินดีต้อนรับค่ะ
เรดาร์ปาร์คสวัสดีครับ
ออกจากญารีน่าพาร์คมาไม่ไกล แวะไหว้พระและบูชาพญาเต่าทอง ไม่แน่นะ งวดต่อไปคณะเราอาจเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ ระหว่างทางพวกเราพบช้างด่างที่ริมถนนหน้าโรงเรียนบ้านโคกไทร อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จึงแวะอุดหนุนให้กำลังใจให้อาหารน้องพิงกี้ มื้อเที่ยงพวกเราฝากท้องที่ร้านอาหารริมทาง แต่รสชาติไม่ธรรมดาจริงๆ แถวแถวบ้านชบ อำเภอสังขะ 13:45 น.พวกเราถึงปราสาทภูมิโปนที่บ้านภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ ปราสาทภูมิโปน ประกอบด้วยปราสาทอิฐ3หลัง และฐานปราสาทศิลาแลงอีก1หลัง ตั้งเรียงกันจากเหนือไปใต้ บริเวณนี้มีการขุดพบจารึกภาษาสันสกฤต อักษรปัลลวะ ซึ่งเคยใช้ในราวพุทธศตวรรษที่ 12-13 ถือเป็นจารึกรุ่นแรกๆ นับได้ว่าปราสาทภูมิโปนเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย 15:35 น.ถึงปราสาทศีขรภูมิ ชมทับหลังที่งดงามที่สุดในสยามประเทศ 17 นาฬิกา ถึงปราสาทช่างปี่
ที่นี่ปราสาทช่างปี่ จุดเช็คอิน จุดสุดท้ายของวันนี้ของพวกเราทีมสำรวจค่ะ ว้าวสวยงามมาก เชิญค่ะเชิญค่ะ อยากเชิญค่ะ ต้องก่อนเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าว
One Day ทัวร์วันเดียวเที่ยวสุรินทร์ 5 ปราสาท ถ้าใครสนใจร่วมเดินทาง นุ่งผ้าไทย สวมผ้าไหม ไปเช็คอินฟินๆกับการถ่ายรูป รอติดตามข่าวคราวจากพวกเราเร็วๆนี้